สวัสดีครับทุกคนผมตัวโรเชเคยคนนะครับผมนี้ครับกลับมาใน Scum อี เจ็ด กันแล้วนะครับหลังจาก อี หก ที่ผ่านมานี้นะครับเราได้ทำการ steal รถแต่ไม่สำเร็จนะฮะผมก็เลยปล่อยไปถือว่าเป็นบุญเป็นกรรมของมันแล้วกันนะที่มันรอดไปได้มาใน อี เจ็ด ของ part นี้นะครับผมจะพาทุกคนไปออกรบแบบหนึ่งต่อ clan clan ใครไม่รู้มันมั่วไปหมดเลยคือมีผมคนเดียวนะฮะไล่เอาปืนพกสู้กับชาวบ้านมาดูกันว่าจะชนะจะแพ้จะร่วงจะแห้วจะปางตายแค่ไหนไปดูกันเลยเลยนะฮะ ไปรอบโลกมาสองรอบเคยประสัยหนึ่งครั้งเคยเห็นปลาวาฬอึบกันไปเวอร์แฟร์มาสาม รู้จักชายไทยที่มีกระปูเป็นไม้เจ้านอนที่ยิ่งเสียบก็ยิ่งเสียวเสียวเฟี้ยวเกินใครกว่าใครนั่นไหนที่จะเสียบ กล้ามใหญ่ลำบึกขนหน้าอกยุบโผงผางยิงดะเป็นมนุษย์กบกระโดดล่มหลีกพระสุธาปะน้อยหน้าเหล็กไม่มีอะไรเกินคว้าฟ้าไม่สูงไปขึ้นไม่แรงเกินหญิงเมินไม่มี ชีวิตเรียนรู้มาเยอะอย่ายิงยอดคนศึกด้วยปืนกระจอกกระจอก ขับรถบรรทุกได้ทั้งสี่ล้อหกล้อสิบล้อหรือแม้รถพ่วงยักษ์ใหญ่ที่ส่งเสียง เวลากระทืบเบรก ทำสิ่งที่ควรทำอย่างสุดขั้วเจียมตัวคือขี้ขลาดรักสุดใจลบสุดตัวคือซิลนักทำลายใต้น้ำจู่โจม ผู้ดื่มกินและกลืนก่อนก่อนดอดหายเข้ากีบเมฆเมื่อภารกิจมา รู้สึกเดือดดาลเมื่อไหร่เป็นต้องโดดมนุษย์กบผู้ผ่านมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำและยังลุยต่อสู้สู้ โอ้บ้านใครละเนี่ยไม่ได้วิ่งผ่านแถวนี้นานแม่งมีบ้านขึ้นแล้วเหรอวะ มันสร้างเอาเวลาไปสร้างตอนไหนวะเนี่ยเออวะเอาจริงก็คือผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยนี่หว่า เออ บ้านใครวะอาจจะเป็นบ้านแบบตีคนสองคนนี่แหละมั้ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คกันครับว่าบ้านล็อกหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวดูก่อนว่ามีใครซุ่มแถวนี้ไหม มัน ไม่น่ามีใครอ่ะคือไม่ได้ยินเสียงเท้าไม่ได้อะไรมาสักพักหนึ่งแล้วนะ โอเคเข้าประชิดบ้านได้แล้วเดี๋ยวเช็ค มันไม่มีใช่ไหมไม่มีจริงๆใช่ไหม กับดักระเบิด ส่องดูที่พื้นให้ด้วยเผื่อแม่งมีเดี๋ยวกูตายเอา โอเค ไม่ได้ยินแม้แต่เสียงเท้าคนในบ้านแล้วก็ ไม่มีกับระเบิด ขอเช็คหน่อยนะอย่าเพิ่งมานะ ขึ้นเช็คบ้านนี่ก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย ไหนดูซิในบ้าน ทำไมมันดูโล่งๆวะ ทำไมบ้านมันดูโล่งๆวะ ไม่ล็อกนั่นไง ไอ้เหี้ยบ้านไม่ล็อกอย่างนี้แสดงว่าโดนปล้นแล้ว อะไรเนี่ย Caps Lock หมายถึงอะไรวะถ่ายรูปเหรอ ไอ้ดูสิโอ้ไอ้นี่ล็อก แสดงว่ายึดไม่หมดเปิดห้องไม่หมดหรือไม่ก็ มันยึดบ้านหลังนี้ได้ละ โอเคตอนนี้ผมโผล่มาอยู่ที่หน้า airfield แล้วนะครับได้ยินเสียงปืนพอดีตอนแรกว่าจะไปฟาร์มแฟกกันแหละพอได้ยินเสียงปืนก็เลยวิ่งผ่านมาดูนะ ก็เลยว่าต้องมาย่องๆมองๆกันหน่อยมาสำรวจสถานการณ์หน่อยว่ามีผู้โชคดีรายไหนอยู่แถวนี้บ้างคือเราผมกะว่าจะวิ่งวนดูรอบนอกก่อนแล้วค่อยเข้าไปในแอร์นะครับอาจจะเข้าไปหอบังคับการก็ได้ เพื่อเช็คดู อืม ฝนแม่งก็ตกอีกในเกมโอ้ไม่ได้ยินเสียงเท้าอีกแน่นอนอะ <laughs> ถ้าเราเจอก่อนก็ดีไปนะแต่ถ้ามันเจอเราก่อนนี่คือซวยอะเสียงเท้าไม่ได้ยิน ไหนดูซิ ไหนดูซิอุ้ยแมวร้องเฉย อืมโล่งๆไม่มีฮะ สงสัยเราต้องวิ่งวนหาใหม่ คนมันจะชอบแอบแอบกันอยู่ถ้ายิ่งมาเยอะมันจะเอาตัวไว้ในป่าด้วยดิ ก็เลยว่าเราต้องระวังตัวกันนิดนึง อ่า นั่งไงนั่งไง เสียงอย่างนี้ไม่ใช่ลูกซองอะ ปืนอะไรวะ ปืนอะไรวะ เอส วี ดี ป่ะ เดี๋ยวนะระวังครับระวังมันมันถ้ามันยิงกันในแอร์มันอาจจะยิงมาทางนี้หรือไม่ก็บนเขานี้ยิงไปในแอร์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยใกล้ๆเลยใกล้เลย อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกูก็วิ่งโง่ๆตรงนี้โล่งๆเลยนะ เชี่ยเสียงปืนมันอยู่ใกล้มากเลยนะมันเหมือนไกลนะแต่มันใกล้มากๆเลยอะ งั้นเดี๋ยวเราจะวิ่งอ้อมๆไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วตัวหนึ่ง งั้นเราเก็บเลยแล้วกันนะเราไม่รอดูว่ามีกี่คนเดี๋ยวนะ ค่อยๆเข้าไป ไม่ตายเหรอนี่ขนาดเข้าใกล้แล้วนะระยะหวังผล เรียบร้อยไหม น่าจะเรียบนะ โอเคเรียบร้อย นอนนิ่งแหละ ช่วงนี้ยิงคนแล้วมันไม่ขึ้นบอกอะไรเลยอะเป็นเหมือนเซิร์ฟที่ผมเล่นแรกๆเลย เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงมีเสียง มีเสียงปริศนาเพิ่มครับ คือตอนนี้ไม่กล้าขยับเลยนะกลัวว่าถ้าขยับปุ๊บมันจะรู้หรือไม่มันก็รู้ตำแหน่งแล้วตอนเนี้ย เชี่ยเอาไงดีวะ คือกระสุนเราก็เริ่มไม่พอแล้วด้วย หลังจะเข้าไหมไม่น่าเข้าหรอก คือ เชี่ยนึกอะไรไม่ออกเลยว่ะรู้แค่ว่าต้อง standby ตรงเนี้ยเออไม่ใช่ต้องต้องนอนรอตรงเนี้ยจนกว่ามันจะเข้ามา มันอยู่ในป่าข้างหน้าเราแหละ เราจะมันน่าจะเข้าประชิด แต่ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนี่สิ เชี่ยแม่งไอ้เชี่ย เฮ้ยตีนโผล่ตีนโผล่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้ว่ามีกี่ตัว มันจะตีโอบแหละถ้ามาสองคือมันตีโอบแล้วแน่ มาละเริ่มเข้าใกล้แล้ว เฮ้ย ซ้ายนั่นไงขาเฮ้ยสองตัว เอ้าเชี่ยหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ยมาแล้วว่ะ ไอ้ตัวขวาอยู่ไหนตัวที่สอง เรียบร้อยหนึ่ง ไม่ตายให้มันรู้ไปว่าช็อตนี้ เอาวะถอย ถอยยาวครับถอยยาวเช็คกระสุนก่อน สิบสี่นัดโอเคโอเคโอเคขอให้พอขอให้พอ เหลือไอ้กุ้งแห้งตัวหนึ่ง ขอให้พอ เสียไปกับไอ้ตอนที่ยิงตัวตัวแรกสุดอะเสียไปหนึ่งแม็กฟรีๆกับไอ้ตัวนั้นอะ ถ้าไม่เสียไอ้ตัวนั้นคงจะเหลือกระสุนไว้ยิงอีกสักแม็กหนึ่งอะ สิบสี่กับอีกหนึ่งแม็กอะ ตอนนี้ก็พยายามหาตัวไอ้สุดตัวสุดท้ายให้เจอก่อน เพราะว่าใจเรามันบอกว่าโลภของเหลือเกินหิวเหลือเกิน โอ้ยอยู่ไหนเนาะ เกมซ่อนแอบยังไม่น่ากลัวเท่านี้เลย เฮ้ย อันนี้ใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่า ทำไมมันไม่คุ้นเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยมึงไม่ตาย เอ้ยตัวนึงเห็นผมแล้วสัตว์ชิบหายละ เอ้าตาย <laughs> เลือดไหลตายครับตัวสุดท้าย ไหนกลับมาดูหน่อย เฮ้ยไอ้เหี้ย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  โหไอ้เหี้ยนี่สวนหน้ากันเป็นเพื่อนกูเลยปืนไม่มีกระสุนแล้วมีแต่ขวานเดี๋ยวพุ่มเออ ส่งพุ่ม เออ เอ้ยมาละกดจีกูรอคว้างเลย เดี๋ยวมึงได้รู้จักขวานใน God of War อึ๊บ ไอ้ ไอ้ไม่ไม่รู้ ไม่ยังโง่ มึงไม่รู้ไม่ได้ยินเสียงด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้อย่าขยับดิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแม่งรู้เดี๋ยวแม่งรู้เดี๋ยวแม่งงัดหน้ากูพังอีก ไอ้ที่ไอ้ตัวเมื่อกี้ผมบรรจงยิงแบบช้าๆนะเพราะว่าเราไม่ได้อัพ skill pistol มาเลยอ่ะปืนพกเราไม่ได้อัพมาเลยนะฮะ เดี๋ยว drop ของไว้ก่อนแล้วกันเผื่อตายจะได้ไม่เสียดาย เออช่างแม่งแล้วกัน ไอ้เชี่ยเอ้ยผมเสียไปกับไอ้ตัวเมื่อกี้คือบรรจงยิงสุดๆแล้วอะ แต่เซิร์ฟนี้มัน warp ด้วยนะครับคนมันเยอะแล้วมัน warp อาจจะมีผลก็ได้อาจจะยิงไม่เข้าหรือยิงเข้าแต่ว่า ด้วย ping ด้วยอะไรก็ช่างแหละ แต่เราเสียสิบสี่นัดไปแล้วฟรีๆเลย ทีนี้ก็ต้องนอนอยู่ตรงนี้สักพักนึงแหละฮะ รอดูจนกว่าพวกมันจะไป อย่าขยับถ้าบอกจำเป็น อ่ะโยนแฟดล่อไป ไม่ได้กะให้มันโดนแฟดหรอกกะให้มัน รู้ว่าตรงนี้มีคนมันจะได้สนใจตรงนี้หรือไม่ก็วิ่งหนีไปละไม่อยู่แล้วกู โอเคไม่ใช่ไหมโอเคเราผมจะกลับไปคว้าปืนนะครับคือโลภมันโลภทำไงได้ โอเครีบไปหาศพที่เหลือก่อน อย่างน้อยได้ปืนสักกระบอก ก็ยังดี เราจะได้เล่นได้นะฮะวิ่งสู้ได้ ไหนวะ ด้วยความที่ไอ้เชี่ยเฮ้ยศพอยู่ตรงไหนวะคือความจำวิ่งสั้นอยู่ด้วยไอ้เชี่ยลืมที่ไว้ศพ เดี๋ยวจำได้ว่าโขดหินเดี๋ยวหาโขดหินก่อน โขดหินอยู่ไหนวะ ไอ้เชี่ยเชี่ยลืมจุด ความจำผมโคตรสั้นนะ ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วย หินนี้ปะ น่าจะหินนี้เหรอเว้ย โอเค เพื่อนมันไม่มาใช่ไหม เจอละ everybody everybody here โอ้ เอส วี ดี กระเป๋าใหญ่ ขอแล้วกันนะไอ้หนุ่ม มีธนูด้วย ไอ้นี่มันจะมาล่าสัตว์หรือไงวะ กระสุนปืนพก โอเค night vision กระสุนโคงมึงพกมาทำศึกสงครามโลกหรือไงเนี่ย มึงมา raid บ้านใครปะเนี่ย ไม่มีใครใช่ไหมเพื่อนมันเพื่อนมันไม่มารู้ใช่ไหมโอเค มีเนื้อ ไม่จำเป็น โอเค มีกระสุนกับ ลูกพร้อม เปลี่ยนแม็ก เตรียมพร้อมไว้ เพราะมันยังไม่ปลอดภัย นั่นไง แต่ยิงใครไม่รู้แหละ แต่ไม่น่ายิงเราไปเดี๋ยวเราไปดูศพอื่นต่อ มันน่าจะวนๆอยู่แถวๆนู้นอะไปปลายป่านู้นน่ะนะ อีกศพหนึ่งจำได้ว่าตายข้างต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ ต้น ต้นไม้ไหนเนาะโอ้โหย หงุดหงิดตัวเองเหมือนกันแหละฮะ ความจำสั้นอย่างนี้โคตรหงุดหงิดเลย เดี๋ยว drop ของทิ้งไว้แถวๆนี้ก่อน เพราะว่าเราจะเอาของมาแบบรวดเดียวเลยนะครับ แล้วกลับบ้าน เราจะไม่ เราจะไม่เหลืออะไรให้ในศพนะครับ เราจะรวมของมาไว้จุดๆเดียวเลย เล่นเหมือนทาคอฟเลยฮะ ยิงได้คนนึง เราก็ยังไม่ออกจากโซนอันตราย เราจะรอรวมของแล้วก็กระจายของกันทีเดียวแล้วค่อยกลับนะฮะ ให้สร้างตำแหน่งไว้ให้รู้ว่าเรา drop ของไว้ตรงนี้ ปึ๊บ ได้เวลาเคลียร์ของต่อ let's go อืม ตรงนี้เป็นหิน เราต้องวิ่งย้อนมาทางนี้ เพราะเราอยู่ใกล้ๆ อ่า แล้วศพมันต้องอยู่ด้านบนหรือด้านล่างวะ อ่ะ นี่ไง เจอแล้ว ตัวหนามาเลยนะพ่อคุณ ตัวหนาก็ไม่ได้ช่วยทำให้แกถึกขึ้นหรอกนะ แกเคยได้ยินไหม ตัวยิ่งหนายิ่งล่อเป้านะ โอ้โห เอ็ม พี ไฟว์ ติดแต่งเต็มด้วยวะ ที่มาคำว่า <laughs> ตัวแต่งเต็มตกแต่งตายนี่ไม่ไม่ได้มาจากที่ไหนเลยเนี่ย หาได้ตามท้องตลาดนี่เอง ขอดูศพแกหน่อยสิไอ้หนุ่ม โอ้ โว้ยใบไม้ปกปิดอยู่แล้วมัน ยูทูบคงไม่แบนกูหรอก คงไม่ติดเหลืองนะ อืม เก็บของเก่าคืนครับ โอ้มีหมวกระดับอย่างดีเลย night vision เอาจริงทิ้งขนมก็ได้นะ แต่ patch ใหม่นี่หิวง่ายง่ายนะฮะ แต่ส่วนใหญ่น่าจะหิวน้ำ ผมว่าหิวน้ำง่ายกว่าหิวอาหารอีกนะ เออ เหมือนชีวิตจริงเลยแหละ ชีวิตจริงก็คอแห้งไวกว่าหิวน้ำอีกอะ ไอ้ศพนี่มีคาตานะด้วยเว้ย งั้นเดี๋ยวทิ้งเลยแล้วกันนะ เอาคาตานะครับ อยากได้ อยากมายูจินโอเกวาคุเรา นามพุทโธริโอกระทิงแดง ทิ้งอีกอ่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บ เอส วี ดี แล้วก็เอาดาบมาไว้ ไหนตัวแกมีอะไรอีกว่ามาซิ แม็ก เอส วี ดี ก็เพียบ เอ่อ ดาบที่ปวดหู เฮ้ย โอ้ my god แม่ย้อย เบลเลต my god กูนี่ทิ้งคาตานะเลยไปไกลตีนไอ้เหี้ยคาตานะโยนใส่คนได้อะแล้วถ้าตายก็เอาแต่ถ้าโยนพันเมตรได้ยิ่งดีแต่นี่ไม่ได้เอา เอส วี ดี ดีกว่าแฮะ โอเค เช็คกระสุน วัด เต็มอยู่แหละ กลับบ้านกลับบ้านของไปเก็บโอ้ต้องขนหลายรอบเลยนะเนี่ย เฮ้ยผีสัตว์เดี๋ยวเขารู้กูไม่อยากยิงไอ้เหี้ยไม่มีอะไรฟาดมึงด้วย อย่าตามกูมาผีเหี้ยโอ้ย โอเคไม่ตามละเอ้ย ไอ้เหี้ยหมูป่าสัตว์ตกใจหมด เฮ้ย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 จุกจุกจุกไอสัตว์มันจะชนกูอีกเฮ้ยมึงสายไหนวะกูสายแปดนะ เชี่ย โอเคกลับมาเอาของเซตสุดท้าย อืมนั่นไงไอ้เหี้ยมันยังไม่หยุดยิงกันเลยอะ สงครามแม่งโคตรยาวนานผมบอกเลยนะว่ายาวจริงๆยังยังไม่นี่ยังไม่รวมกับตอนที่ผมยังไม่ได้อัดอีกนะเนี่ยคือมันยาวมากๆนะครับคือผมได้ยินเสียงปืนตั้งแต่ผมวิ่ง หาวัสดุมาทำกล่องอะยันตอนเนี้ยนี่ก็นานแล้วนะ มันยิงกันเป็นชั่วโมงอะคุณ แถวนี้มีบ้านให้เหลดหรือเปล่าวะ ไม่รู้อะโอเคเดี๋ยวภารกิจของเราต่อไปก็คือ กลับไปกู้ของที่เหลือครับแต่ถ้าเกิดว่า เอ้ยแต่ของเซตที่สองถ้าจำไม่ผิดมันไม่ค่อยมีอะไรแต่ถ้า ถ้าถ้าเจอก็ยิงครับถ้าเจอเราก็จะยิงกับเขาด้วย เราก็จะถึงที่เก็บของละ ชิ้นนี้ สงสัยมากว่าใครมาสร้างกำแพงไว้ตรงนี้วะ กำแพงเลดปะเนี่ย มันน่าจะยิงอยู่ตรงหินที่แรกๆที่ผมเจอไอ้ตัวที่หนึ่งนั่นแหละน่าจะอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง พอมีเสียงปืน เอส วี ดี อยู่ หรือลูกซองวะ โอเคบ้านไม่มีใช่ไหม โอเคเดี๋ยวนะเราหา เราปัก เสาไว้ไหนวะ พุ่มอ่ะนี่ไงพุ่มนี้พุ่มนี้ เชียร์เหนื่อย ย่องย่องครับเพราะเสียงเท้าเราถ้ายิ่งคนอัพเอาเวเนสสูงๆมันยิ่งได้ยินไกลนะครับ โอเค ลูดของเลย เอส วี ดี ลูกสองคันธนูกระสุนและปืน เฮลเยียเข้าตัวแล้วเว้ย เฮ้ย ใกล้ใกล้ใกล้อันนี้ใกล้มากอันนี้ใกล้มาก เสียงปืนกับเสียงชัดขนาดนี้อยู่ไม่เกินร้อยเมตรหรอก โอเคเราจะเล่นกับมันหน่อยครับ <laughs> อย่าแหลกสิวะไอ้เหี้ยยิ่งกลัวๆอยู่ เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงนะขวาหนึ่งตัว นิ่งๆดิ เชี่ยหาย ซ้ายมีไหมเอ่ย มีเสียงคนตายหนึ่งราย โอเคซ้ายเห็นแล้วฮะ มันเห็นเราปะวะ มันหันหน้ามาทางเนี้ย เฮ้ย มันเหมือนมันเห็นเรานั่นอะใช่ป่ะ มันโยกหัวว่ะเห็นละ ไอ้เหี้ยอย่าแหลก ยิงหำแม่งไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยกูจะไม่เล่นอีกแล้วสโคปในป่ามันโคตรแหลก ไอ้ที่ไม่ขยับเมาส์เมื่อกี้ไม่ใช่นะแม่งแหลกครับผมกลัวว่าขยับแล้วมันจะวาร์ปเลยตัวละครมันไปอ่ะก็เลยยิงแต่ไข่มันนั่นแหละ โดนแม่งสวนเกือบตาย ก็ถ้าใครใจดีก็อย่าลืมบริจาคให้ผมได้นะครับค่าคอมค่าไฟค่าเน็ตนะครับผลมาครับบริจาคใต้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ ขายตรง โอเครู้สึกว่ายาจะไม่พอฮิวแล้วก็ขาหักอย่างนี้กลับบ้านไม่ได้ เดี๋ยวผมจะ drop ของไว้ที่เดิมนะครับแล้วก็วิ่งไปจะพยายามเดินไปเช็คตรงที่ว่าผมยิงตายนะฮะถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากไปหยิบของด้วยเลย เราจะไปเช็คว่ามีกี่คนที่อยู่ตรงนั้น โอเค อย่าทำร้ายคนป่วยเลยขอร้องล่ะครับเฮ้ย ไหนดูซิขอเดินเช็คหน่อย เอาจริงถ้าเรามาขนาดนี้คือมันน่าจะรู้แหละว่าเราถอดของมันน่าจะมันน่าจะวิ่งหาด้วยซ้ำอ่ะผมคิดว่าไอเดียที่ถอดของมาวิ่งรอบเป็นไอเดียที่เหี้ยนะพอมาคิดอีกที เพราะถ้ามันยิงเราตายมันจะรู้ว่าเราถอดของไว้แล้วมันจะวิ่งหากล่องเราแน่นอน ช่างแม่ง เสียของแค่นี้ไม่เป็นไรไม่ใช่ของเราอยู่แล้ว ของส่วนหนึ่งเราเอากลับบ้านได้แล้วนะฮะแต่แถวนี้แหละที่ผมยิงตาย ไหนวะอันนี้ศพเก่าปะ เอ่อตรงไหนวะ ก็อย่ามาจี้จะให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะไกล <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้อยู่กันเป็นกองทัพเลยสัตว์ เอาโดนหลอยว่ะ <laughs> โอ้ ยิงพี่อ่ะเสียสองนะน้อง <laughs> เอาว่ะ double tap มึงยิงกูกูไม่เสียอะไรแต่พวกมึงเสียไงว้าว ขอสรุปสถานการณ์ทุกอย่างตอนนี้เลยนะครับผมหลังจากที่เราโดนยิงตายไปเราก็จะวิ่งมากู้ของแล้วก็มีการยิงกันที่จุดเริ่มต้นของสนามยิงปืนนะครับก็มั่นใจได้ว่าไม่ยิงอยู่ตรงนั้นแหละไม่รู้ไม่ยิงคนหรือยิงผีอะไอ้เฮียแม่งเหมาอยู่คนเดียวเลยแล้วก็เราได้ทำการกู้ของ ที่เหลือจากศพต่างๆเสร็จสิ้นแล้วนะครับแต่ เอส วี ดี กับของที่เรา drop ไว้ก่อนหน้านี้หายนะฮะแต่ก็ยังเหลืออยู่บางส่วนและพอหลังจากที่ผมเคลียร์ของทั้งหมดแล้วก็เอามา drop ไว้จุดๆเดียวนะครับยังไม่เข็ดยังไม่เข็ดและก็วิ่งตามเสียงปืนไปยังจุดที่มันยิงกันเมื่อกี้นะฮะสนามยิงปืนแล้วก็ตามไปอีกเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาเจอพวกเฮียเนี่ย บอกเลยว่าตามกลิ่นอยู่นานมากสะกดรอยนานมากนะครับแล้วก็โคตรง่วง โอ้โหโอ้โหโอ้โห เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหสี่ตัวไอ้สัตว์ โหห้า ใครจะไปสู้กับพวกมึงไอ้เหี้ย <laughs> ใครจะไปสู้พวกมึงไอ้เหี้ยเอาจริง ไม่มีหรอกไอ้สัตว์ กูถอยยาวเลยเหี้ย ถอยยาวเลยสัตว์ ไม่มีใครเล่นกับพวกมึงหรอกไอ้เหี้ยมากันขนาดเนี้ย ไอ้เหี้ยมาช่วยแม่ขนข้าวเหรอไอ้สัตว์ฮะเอาจริง ไปแล้ว โอ้โหเหี้ยคุณสองตัวยังคิดหนักเลยมาห้าตัว กูมีกระสุนยี่สิบสี่นัด เดินมาให้กูยิงเรียงหัวทีละตัวกูยังไม่รู้เลยจะตายกันหรือเปล่าเนี่ย
ตลอดการปะโทไอ้ห่ากล้าพูดนั้นหรือขมิบในรูทวารวะ
ไปแล้ว
คุณอาจจะมองว่าไม่ดีไม่มีสมบัติของผู้ดีจะด่าจะว่าเขาเชิญแต่ว่าแต่ว่ากูรออยู่